นึกถึงช่วงเวลาที่รอคอยสิ่งดีๆมานานแสนนานจนแทบหมดใจแต่วันนี้เจมส์ เรืองศักดิ์นักร้องดังยุค 90 ได้มาเปิดเผยข่าวดีที่ทุกคนรอคอยมานานถึง 7 ปีเต็มๆมันคือการมาของลูกคนที่2ของครอบครัวนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดาเพราะมันมาพร้อมกับการทำลายขนบธรรมเนียมของดาราและคนดังที่หลายคนคุ้นเคยและนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองว่ามีความขัดแย้งกันอยู่ไม่น้อย ลองนึกภาพดูสิครับหลังจากรอลุ้นกันมาเป็นปีๆว่าเมื่อไหร่ทายาทคนที่2ของคู่รักเจมส์ เรืองศักดิ์และครูก้อยนัชชาภรรยาคนสวยของเขาจะมาถึงล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ประกาศข่าวดีอย่างเป็นทางการแล้วนั่นคือการที่แม่ก้อยได้มอบของขวัญอันล้ำค่าคนที่2ให้กับสามีของเธอความหมายก็คือลูกคนที่2ของพวกเขามาแล้ว และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป แต่จริงๆแล้วมันเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่เพราะตลอด 7 ปีที่ผ่านมาครูก้อยหรือนัชชาได้อุทิศตัวเองเพื่อช่วยเหลือสตรีที่มีปัญหาเรื่องการมีบุตรยากมากมายเหลือเกินเธอเป็นเหมือนห้วงน้ำใจที่ให้คำปรึกษาและสนับสนุนผู้อื่นแม้เธอเองจะกำลังเผชิญกับความท้าทายเดียวกันก็ตามหากใครไม่รู้เรื่องการมีบุตรยากมันคือภาวะที่คนเรามีความยากลำบากในการตั้งครรภ์ได้เองอาจเกิดจากสาเหตุต่างๆเช่นปัญหาสุขภาพหรือแม้แต่ปัจจัยด้านอายุและนี่เองที่ทำให้เรื่องราวของครูก้อยเป็นเหมือน แบบอย่างที่ดีเยี่ยมเพราะในวัย 42 ปีเธอยังคงดูแลตัวเองอย่างดีเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้แม่ๆที่กำลังต่อสู้กับปัญหาเดียวกันเห็นไหมครับถ้าคุณมุ่งมั่นและเดินทางที่ถูกต้องก็คงมีโอกาสสำเร็จได้แหละและวันนี้เธอก็พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นไปได้จริง แต่เดี๋ยวนี้เองที่น่าสนใจและอาจเป็นจุดที่กระตุ้นความคิดเห็นแตกแยกกันเรามาดูที่การที่เจมส์ตัดสินใจจะฉีกขนบธรรมเนียมของดาราหรือคนที่มีชื่อเสียงเวลาตั้งท้องกันเธอในปกติแล้วดาราหลายคนมักจะเก็บความลับเรื่องเพศของลูกไว้ก่อนเพื่อสร้างความตื่นเต้นในการรอคอยมีงานเฉลยเพศและรอจนถึงวันคลอดจึงจะประกาศชื่ออย่างเป็นทางการแต่เจมส์กลับทำแตกต่างออกไปเขาบอกเองเลยว่าต้องการทำแบบนี้เพราะมันเป็นการเปิดเผยแบบสดๆและสนุกสนานไม่ต้องรอร้อนฮ่าฮ่าและนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจถกเถียงกันว่าการเปิดเผยเพศสน อู้ก่อนกำหนดจะเป็นการทำลายความลึกลับที่หลายคนชื่นชอบหรือไม่หรือมันเป็นการแสดงออกถึงความทันสมัยและเปิดกว้างมากกว่าแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือลูกสาวคนที่สองของเขาได้ชื่อว่าเด็กหญิงมีเมตตาลอยชูศักดิ์ชื่อเล่นน้องเมตตา เจมส์ยังขอให้ทุกคนที่รักและเมตตาครอบครัวเขาได้โปรดส่งความเมตตาและเอ็นดูน้องเมตตาด้วยแม้ตอนนี้พวกเรายังไม่ได้เห็นหน้าของเธอเลยก็ตามใบหน้าส่งจูบและเขายังแชร์เรื่องราวนี้ผ่าน #GFC พร้อมกับภาพจากอินสตาแกรมของเขาเองที่ jamesruansak.co.th ลองนึกดูสิครับเรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่ข่าวครอบครัวแต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงในสังคมดาราที่เปิดกว้างมากขึ้นใครๆก็อาจสงสัยว่าการเปิดเผยเพศลูกแบบนี้จะกลายเป็นเทรนด์ใหม่ของคนดังหรือเปล่าหรือมันยังคงเป็นเรื่องส่วนตัวที่ควรเก็บความลับคุณคิดยังไงครับ บางคนอาจเห็นว่ามันดีเพราะช่วยลดความเครียดในการเดาแต่บางคนอาจคิดว่ามันเสียความสนุกไปถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการฉีกกฎของเจมส์ครั้งนี้เชิญมาแชร์ความเห็นกันได้เลยในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเราคงได้เห็นมุมมองที่น่าสนใจมากมาย